มาครับมาดูระบบเลือกตัวให้เราในเกมนี้กันนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยเพื่อนของเราหลุดนะครับแล้วบังเอิญครับไปหยิบซูแมนมาให้ครับ คือซุปในเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันแพ้ทุกตัวนะ <laughs> อารมณ์เหมือนระบบอยากให้เราแพ้นะครับ คือซุปในตอนนี้เนี่ยมันไม่ชนะใครเลยนะครับเรียกได้ว่าหยิบมาเหมือนโยนเลยนะแต่นี้ระบบหยิบให้นะครับแล้วก็ว่าเพื่อนไม่ได้นะแล้วก็ถ้าหากยิ่ง late ไปเนี่ยต้นไม้ก็แพ้มาหลอดเองนะครับคือถ้าหากเราจะชนะเกมนี้ได้เนี่ยคือเราต้องรีบจบเกมไวๆนะครับ แต่ว่าในเกมนี้เนี่ยมันกลายเป็นเกมตามเฉยเลยนะครับอันนี้แหละปัญหาเลย <laughs> อ่าแล้วก็สิ่งที่ผมอยากได้จากซุปในเกมนี้นะครับคือผมอยากให้ซุปเนี่ยออกเป็นสาย damage ขึ้นมานะครับจะได้ทำเกมต้นเกมได้นะครับเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยอึดไปมันก็ไม่ชนะอยู่ดีนะครับเพราะงั้นเนี่ยเอา damage มาช่วยได้ต้นเกมจะดีกว่านะครับแต่ว่าในเกมนี้ก็ดันเจ้ากามเจ้ากามนะครับเอ่อซุปเนี่ยออกเป็นสายแท้งด้วยนะครับ ทีนี้แหละยิ่งปัญหาหนักกว่าเดิมอีก
Of an artist's struggle.
อ่ะตัวนี้ก็ในส่วนของพลังแฝงนะครับก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรูนเนี่ยก็จะเป็นตามจอนี้เลยครับ อันนี้โผล่มาแป๊บเดียวนะก็เดี๋ยวย้อนดูหน่อยแล้วกันนะครับ เกมนี้ค่อนข้างเล่นกันแข่งกับเวลานิดนึงถ้า อ่าปิดเร็วไม่ได้โอกาสแพ้คือสูงปรี๊ดเลย <laughs> และก็ตอนนี้ buff แดงโดนเวทไปแล้วนะครับจะเห็นได้ว่ามวยเนี่ยเขา ping เวลาไว้นะครับซึ่งบางทีเราไม่ต้องเดินเช็คก็ได้ถ้า buff แดงมันหายไปอย่างนี้เนี่ยมันขึ้นบอกเวลาอย่างนี้นะครับ เอาละทีนี้ เกมต้องรีบเล่นด้วยโดนเวท อ่ะตรงนี้ขึ้นไปเอา buff แดงเขาคืนครับ mage เขาลงไปข้างล่างนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเพราะว่าตรงนี้เราจะได้เงินน้อยลงนะครับเพราะเพื่อนมาแท็กนะ เอาอยู่กลางนะครับรับกลางกันรับกลางกัน อ่ะตรงนี้ก็เดี๋ยว สอนเดินเกมปราบด้วยแล้วกัน <laughs> อ่ะใครดูอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวใครที่เอ่อกดไลค์กดแชร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปขอบคุณถึงที่เลยนะครับยังไงก็เปิดแชร์เป็นสาธารณะด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้อีก สองหมื่น sub นะครับทาง Facebook ก็จะถึง หนึ่งแสนแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดกันหน่อยแล้วกันนะครับ ตรงนี้รับกลางครับผมสี่แล้ว ละอ้อยครับอุ้ยละอ้อยดึงเชือกไว้ โอ้ยังรอดครับอุ้ยโอ้โห เรียบร้อยเลยเอลสูเต็มหัวเลยและเกมต้องรีบด้วยเป็นเรื่องแล้วไง มาครับตอนนี้เกิดอะไรครับทีมเขาเอามังกรอยู่นะ บัฟฟ้าจะเกิดครับ ตรงนี้ยากเลยครับเสียแดงแน่อย่าให้เสียแดงนะครับไม่งั้นนี่เกมตามยับไปนะ โอเคครับยังรับแบบแดงได้ครับตรงนี้อ้อยมีอันติโอ้โห โดนแล้วครับผมศูนย์สองแล้ว เฮ้ยซุปยังเก็บงานให้ได้ครับ แต่ว่าก็ใส่คิวให้เอลสูไปนะครับ ตอนนี้ก็เงินตามอยู่เจ็ดร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มตีตื้นเงินขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ
Our middle lane tower is under attack.
เวลามาหลอดอยู่ตรงกลางนะมาหลอดเลือดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
Artist struggle.
โหแต่ว่ามวยนี่เกือบแตกกันนะในนี้เขาเข้าบูครับต้องได้แล้วครับต้นไม้จะมาปิดละ ไปครับตรงนี้ เอ้ยต้นไม้ตบสวย โอเคครับแก้คืนไม่ได้ครับ สกอร์สี่สี่แล้ว อ้อยไปเล่นเลนล่างนะ วนเล่นโลนะครับฟาร์มไปก่อนไม่ต้องรีบนะ ulti ไม่มีนะครับโทษไม่มี ulti เนี่ยฟาร์มไปก่อน ตอนนี้เลนล่างก็ creep โดนเคลียร์แล้วนะครับแล้วก็รอ buff แดงนิดนึงครับอีกสิบสี่วิครับ buff แดงจะเกิดนะ
Art on Dream Mountain.
กลางเรามีสามนะเขามีสองนะครับ ซุปโซนเอาให้อยู่ อืมฟาเรนครับเข้าไปตัด creep เล็ก
To paint more.
ไปครับนี่โอ้มวยสวย เออได้อยู่ครับ
Defeated an enemy.
เกมนี้เนี่ยเองการระเบิดเวลา ทีมเขาเปิดดานะครับเราแดงก่อน
Slayer has been defeated.
ตอนนี้ทีมเขาได้ไปสอง buff นะครับส่วนเรายังไม่ได้ buff เลยนะเพราะว่ายังไม่มีจังหวะที่เข้าไปเอานะครับ ในนี้มาหลอดช็อปไปแล้วนะครับเข้าไปเติมเลย
Send in the ballista.
มาหลอดนี้เขาเข้าสุดไปหน่อยนะ เดี๋ยวรอ creep wave หนึ่งนะครับ เวลา creep กำลังใกล้มาเนี่ยอันนี้เรารอเคลียร์ก่อนนะอย่าเพิ่งรีบไปเลนอื่นนะครับ เล่นป่าอยากให้รวยอ่ะต้อง tag เลนบ่อยๆนะ
On the enemy, our middle lane tower is under attack.
คือเราฟาร์มแล้วไปเจอเพื่อนบวกอยู่ก็เข้าไปเติมอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าหากอยู่ห่างเกินไปเนี่ยก็ฟาร์มไปก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องรีบ
No, this is not what I want.
พยายามอย่า ให้ timing การเงินเราตกนะ ต่อบูครับ หยานแผ่นนี้นี่จะรอเล่นตอนได้สิบสองเดียวก็ไม่ได้นะ ตอนเกมได้ก็เล่นเลยนะครับไม่งั้นนี่เกมมัน
What do they know of an artist's struggle?
ตามง่าย แล้วอ้อยนี่เข้าไปหวดกับซุปนะครับแต่ว่าซุปรอดไม่ได้นะวีลาขึ้นเติมบนนะครับ หวดได้ก็หวดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเคลียร์กลางก่อน เฮ้ยต้นไม้ที่ยิงใจไอ้ขาป้อมเลย พออะไรนี่กัดฟันสวนแล้วนะครับ เฮ้ยยังได้อยู่ครับต้นไม้ไม่ตายด้วย เอาอยู่ล่างนะเอากลางนะครับ อันนี้เอลสูซูมานะ หลบไปก่อนครับจะไม่เสียเลือดเยอะโอ้แล้วอ้อยมาครับโหนี่มาตอนผมหมด skill พอดีเลย โอ้โหไม่รอด
Your team has destroyed a
ไบโอตอนนี้อ่าดันคลิปบนอยู่นะครับ
Ultimate is not ready.
สุบเข้ากลางนะเจ้าเอลสูนะครับแต่ว่าไม่โดนนะครับ แล้วก็ไวโอโดนปีกครับตอนนี้อ้อยเริ่มข้างแล้ว อ้อยเงินสี่พันหนึ่งนะครับ ตอนนี้การเงินในทีมเนี่ยก็ต่างกับเขาสี่ร้อยนะครับ เงินตอนนี้สูสีจัดเลย ตอนนี้ตรงกลางสี่นะครับโหแล้วมวยครับไปล่าวีล่ามาครับเอาเรื่องจัด
Our middle lane tower is under attack.
เร่งฟาร์มก่อนผม
An enemy
โอ้ไวโอสวยครับ
defeated.
Dragon has been defeated.
ฟอเรนเอามังกรได้ด้วยนะ ตอนไหนที่เงินทีมเราเนี่ยน้อยกว่าทีมตรงข้ามนะครับผมจะเน้นฟาร์มเป็นพิเศษนะครับ เพื่อนคนไหนพอเล่นได้ก็ให้เขาเล่นไปก่อนนะ ไม่ต้องรีบเล่นนะครับเพราะว่า timing เราเนี่ยอยู่ที่ประมาณเรื่องสิบสองนะ ทีมเขาสองคนตรงกลางนะครับมาหลอดตายครับตรงนี้ก็เอา object ไปเลย
Defeated.
วิ่งเข้าตรงกลางครับ creep จะชนกลางครับ
Illustrated.
พยายามมองหานะว่าตรงไหนมี creep ให้ฟาร์มนะครับว่าฟาร์มเลยนะ
Beware of the brush.
อ้อยโผล่ล่างนะครับ
Keep an eye on Evenet.
ตอนนี้ก็เร่งฟาร์มเดียวครับ เร่งเอาสองโอ้โหแล้วนี่ซุปเราด้วยเอาเรื่องจัด
Our Slayer lane tower is under attack.
เก็บให้หมดเม็ดครับ การเงินต่างกันไม่มากนะต่างกันแบบร้อยเดียว <laughs> สูสีจัดเลย
An ally has been defeated.
แล้วก็มาอยู่ตรงกลางครับ ขบวนสามไปสู่ล่างครับปิดได้ปิดได้ปิดได้ปิดบนเลยครับ
Enemy ultimate.
โหต้นไม้สู้ตายแล้วเนี่ย
You have defeated an enemy.
ตัวไหนที่เราสามารถฆ่าได้ก็ฆ่าเลยนะครับ
An ally has been defeated.
โอ้แล้วสู้ครับปิดไอ้ด้วยเยี่ยมเลย
Double kill.
ฝ่ายนี้นี่เออเอลสูเขาอยู่ในล่างครับตะกี้ พยายามดู map นะครับว่าตรงไหนเราควรใส่สุดนะ นะครับตอนนี้เวลสิบสองแล้ว เลยสบายกันแล้วเดี๋ยวเกมนี้ผมต้องขึ้นดาบฟ้ามานะครับผมจะประมาท damage ของมาลอดไม่ได้นะ ไปพลาดเจอมาลอดป่าทีเป็นเรื่องเลยนะ และนี่มวยบอกว่าเจอไอรอนไปหัวไม่ลั่นเลย
They know of an artist's struggle.
ทำดีนะครับต้นเกมนี่แกโซวิล่ายับเยินเลย ทีมได้ง่ายหน่อยครับ มาหลอดขึ้นบนนะครับแล้วก็ทีมเราอยู่ตรงกลางนะ มีลุ้นแล้วครับต้องรีบจบเกมไว
No. No. Dark Slayer has been defeated. The ecstasy
เร่งดับฟ้าเลยนะ
that illustrated.
เอ่อเก้าทีแล้วนะครับใกล้ถึง timing อันตรายของมาลอดแล้วนะครับตอนนี้ก็อีกนิดหน่อยครับมาลอดน่าจะได้ดับแดงนะครับ อันตรายแล้วทีนี้
Been defeated.
ต้นมงต้นไม้ก็ยืนไม่อยู่แล้ว ศพไปแล้ว เดี๋ยวไล่มาลอดออกจากไฟก่อนนะครับสำคัญเลย ไล่ใส่ก็มาต่อตรงกลางนะครับ แล้วแวนการ์ดเราฟรีอยู่นะใส่สุดเลยนะครับ โอ้ยส่งฟิกโหยากแล้ว แล้วฟอเรนไล่มวยครับโอ้โหแล้วอันตีใส่เลย และซุปนี่จะถ่ายฟอเรนก็ไม่ได้นะครับติดแล้วโมดี้ครับการซีซีซุปทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้มอลอดก็ได้ดับแดงแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวไฟหน้าเนี่ยผมต้องรอต้นไม้ละ ไม่มีต้นไม้นี่น่าจะสู้ลำบากตะกี้เราเปิดไฟโดยที่ต้นไม้ไม่อยู่นะ การเงินอ้อยก็นำผมไปยี่สิบแล้วนะครับ
Dark Slayer has been summoned.
อ่ะตอนนี้ก็ดาร์เซเยอร์ครับถูกปล่อยทางเลนกลางครับ
It's an entirely new
ตะกี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าซูมาเนี่ยไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์ต่อ fight สักเท่าไหร่นะครับคือไม่ได้ว่าผู้เล่นนะแต่ว่าด้วยตัวฮีโร่เนี่ยมันค่อนข้างแพ้ดาบนี้มากๆเลยนะครับ แต่นี่มานี่เงินตามอยู่ สองพัน เนี่ยแถมต้องจบเกมไวด้วย <laughs> งานยาวแล้วเนี่ย อ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอบูผมเกิดก่อนนะครับ
To paint
ส่วนช่องแชทนี่ก็กำลังมันเลยนะครับกองแช่งมาเพียบเลย <laughs> ตานี้แพ้แน่อะไรเงี้ย มาครับดาบฟ้ามาแล้วครับแล้วก็บอฟฟ้าเกิดแล้วครับ อ่ะทำอะไรก่อนครับตรงนี้ ตรงกลางเปิดไฟนะครับ โอ้ตรงนี้ครับเขาเสีย skill ไปเยอะเลย เอาเลยโอครับปิดอ้อยได้ครับตรงนี้ใส่ทุนเลย ไปครับลุย ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่รู้จะเล่นตอนไหนแล้วครับ <laughs> ไปให้สุดอยู่ที่บอครับเรียบร้อยครับไบโอเหมาเรียบ <laughs> และตรงนี้ไม่มีคีมนะครับและดูทีมเราทำครับคือการแทงป้อมครับ
You have defeated an enemy.
ตีตีครับรีบตีครับตรงนี้ อ่ะตรงนี้เนี่ยที่เขาตีนะครับเพื่อให้เอฟเฟกต์ slow ของป้อมเนี่ย เออถูกใช้งานไปก่อนที่ creep หลักเนี่ยจะเข้ามานะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ย creep เราก็เดินสะดวกมากขึ้นนะครับไม่ติด slow นะ ทีก็ยังเล่นต่อได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนนี้วีด้ากับอ้อยมันจะเกิดครับ เกิดสองคนนะ ตรงนี้ต้องมีคนบล็อกอ้อยนะครับโอ้แล้วมวยเข้าไปบล็อกให้ครับ เอาแล้วครับและนี่เหลือวีล่า จบเกมโอ้โห เป็นเกมที่ถ้ายื้อนานกว่านี้น่าจะไม่รอด <laughs> รอดกันมาได้ครับ เกมนี้ก็เป็นเกมไปล้างสุพีมห้าสิบสามดาวนะครับได้เป็น อี พี ไป เมื่อวานนี่ stream แพ้ไปตาหนึ่ง <laughs> เกมจะแพ้ก็ไม่แพ้ที กองแช่งกำหมัดเลย
Rivers and mountains.
อ่าแล้วก็เล่นป่านะครับพยายามฟาร์มได้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับแล้วก็ ถ้าถึง timing ที่เราไปถึงพอดีเนี่ยเราก็เข้าไปเติมก็ได้นะครับไม่ต้องไปเสียเวลาพวกดักฆ่าเขาอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับก็เรียกได้ว่าฟาร์มไปจบเลนไหนปุ๊บเลนบนอย่างเช่นอ่ะเราฟาร์มจบเลนบนนะครับเลนบนนี้บวกก็เข้าไปบวกนะครับถ้าบนไม่มีก็เคลียร์ creep แล้วก็วนกลับเข้ากลางแล้วก็ไปต่อล่างอะไรประมาณนี้ครับก็วนๆกันไปนะ พยายามให้การเงินเราเสียนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญเป็นหลักนะคือเราเล่นป่าพยายามเน้นฟาร์มไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้ามีจังหวะก็ออกมาสู้นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเออาคือจะฟาร์มเดียวนะครับถ้ามีจังหวะก็เล่นนะครับแต่ว่าถ้ามีจังหวะเนี่ยก็ฟาร์มไปก่อนประมาณนี้ครับไม่ต้องไปกดดันตัวเองให้รีบทำเกมมากนักนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับถ้า late หน่อย late กว่านี้นะครับ ก็ถ้าหากซุปจะทำเนี่ยก็ต้องดันมาหลอดออกจาก fight นะครับไม่งั้นเนี่ยต้นไม้จะแทงลำบากนะครับหรือไม่ก็อาจจะขึ้นเป็นสาย damage ขึ้นมานะครับคอยป่วนเอ่อเอลสูหรือวีล่านะครับก็ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับแล้วก็ส่วนของทีมเราเนี่ยก็คอยรับอ้อยกับฟอเรนไปประมาณนี้นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถ้า late มาก็ยากอยู่ดีครับไม่ไม่ได้ง่ายเลย <laughs> นะครับเกมนี้ก็รอดมาได้ครับ ก็ถ้าหากเราอยากจะหาจังหวะเข้าแบบที่แบบมันมันน่าจะเข้าจริงอะนะแล้วก็พยายามเล่นแบบดูนะครับดูว่าไอคิมเนี่ยจ่าย skill อะไรบ้างนะครับอย่าง fight ตะกี้เนี่ยที่ผมตัดสินใจเข้า fight จริงจังเลยคืออ่ามาลอดช็อกนะครับพอมาลอดช็อกปุ๊บเนี่ยอ่าผมตัดสินใจถมเลยนะครับก็จะดูแค่ skill ของมาลอดเป็นหลักนะครับเพราะว่ามาลอดเนี่ยมันสามารถบุกการบุกของทีมเราได้เยอะไงถ้าหากเขายังไม่ ulti นะครับอย่างเช่นต้นไม้จะเข้าไปไล่หรือมวยเข้าไปไล่นะครับมาลอดช็อกโซนไว้เนี่ยทีมเขายิงฟรีเลย damage เขาแรงด้วยเราก็เลยโฟกัสที่ ulti ของมาลอดเป็นหลักนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!